อริทัศน์วรัตปวีกุล เราให้บุญเด้อ ด้วยอานุภาพพุทธธรรมสงฆ์จงบันดาลบุญบารมีของข้าที่สร้างมา ให้เป็นของโอเยอะๆเด้อ <coughs> ได้บุญแล้วสั่งใช้บ่อยๆ ถ้าไม่สั่งใช้บ่อย บุญจะอยู่ห่างจากเรา หลายพันกิโล หลายหมื่น เพราะห่างจากเรา สี่หมื่นหนึ่งพันกับห้าโยชน์เป็นชั้นแรก <coughs> เราต้องเรียก เราต้องแจ้งบ่อยๆ เมื่อเราแจ้งหาบุญ พลังเรา <coughs> จะแจ้งไปถึงที่ เรามีบุญอยู่ บุญ จะได้เคลื่อนหาเรา ด้วยวิธีการหลายๆอย่าง เช่นจะมีเทพผู้ประจำอยู่นั่นนำมา หรือจะมีเทพที่อยู่ใกล้เราไปนำมา ขึ้นอยู่กับกรรมของเรา บาปของเราบุญของเรา หนักแน่นและแน่นหนาต่างกันเท่าใด ฉะนั้นการคิดถึงบุญบ่อยๆ พระพุทธเจ้าบอกไว้เลยนะว่าเป็นการดี การคิดถึงบุญ มันเป็นทางที่ให้เราปลอดภัย ฉะนั้นทั้งในแดนนี้และในแดนทิพย์ หากคิดถึงบุญที่ตนมี ประกอบกับอานุภาพพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ จะประกันความทุกข์ยากและความลำบากยากเข็นทุกๆอย่างไว้ได้ หรือขับดันสิ่งที่ชั่วร้ายออกจากเราไปได้ ถึงแม้มันจะไม่ดุบไม่บุบสลายแตกสลายไปก็ตาม แต่มันจะถอยห่างจากเรา ด้วยเรามีพลังบุญ เอา ใช้บ่อยๆ ดี และทุกคนใช้บ่อยๆ เพราะทุกคนที่สร้างบุญมีบุญไว้มากมายแน่นอน เพียงแค่ไม่ได้ระลึกถึงบุญ ไม่คิดถึงอานุภาพพุทธธรรมสงฆ์เป็นที่พึ่ง แล้วให้บันดาลบุญเรามาหาเราบ้าง คนไม่ค่อยคิดกัน มีน้อยที่คิดแบบที่เราบอกนี้ โลกจึงปั่นป่วนวุ่นวายไปหมดเลย เอาเอาบุญเด้อ โอ <coughs> จากวิรยุทธ์ศรีโยหะกับปูครับ หนึ่ง ฤทธิ์สี่รูปงามอายุยืนมีโรคน้อยเป็นที่รักของพราหมณ์คฤหบดี คำถาม อ่านดูแล้ว ไม่เหมือนฤทธิ์เลยเหมือนสิ เป็นฤทธิ์ชนิดหนึ่ง เช่นเหาะเหินเดินฟ้าดำดิน ทะลุกำแพงอะไรพวกนั้นคำว่าฤทธิ์บุญญฤทธิ์ อันเนี้ย <coughs> ผู้แปลผู้อธิบายไม่ใส่หมดเฉยๆบุญญฤทธิ์บุญญฤทธิ์นี่ ถ้าไม่มีบุญญาฤทธิ์อย่างอื่นจะเป็นไปไม่ได้เลย ฉะนั้นบุญญาฤทธิ์มันก็มีรูปงาม อายุยืนมีโรคน้อย เป็นที่รักของคนทั่วๆไปไม่ใช่เฉพาะแต่พราหมณ์คฤหบดี เป็นที่รักของทั้งเทพทั้งพรหมทั้งเปรตผีปีศาจสัตว์เดรัจฉาน ก็เป็นที่รักของเขาเหล่านั้นได้ด้วย เป็นฤทธิ์ชนิดหนึ่งเลยนะ การมีรูปงามนี่เป็นฤทธิ์ชนิดหนึ่ง ไม่ใช่เล่น เป็นฤทธิ์ชนิดที่ใครมองเห็นแล้ว โธ่โธ่โธ่กูจะได้ไหมวะ เข้าใจ สอง คนโบราณ <coughs> คุณตาคุณยายเคยบอกว่าอย่าไปนอนใต้ขื่อบ้าน มันไม่ดี ในพระไตรปิฎกก็มีบอกว่ามีพวกอมนุษย์สิงอยู่และสามารถกินคนได้ อันนี้จริงไหมครับ แล้วทำไมไม่มีข่าวอะไรพวกนี้ เออไม่มีข่าวก็ไม่จำเป็นต้องมีข่าว แต่บางบ้าน บางชุมชน บางที่ มันมียักษ์ที่ได้รับอนุมัติ มาอาศัยอยู่ที่ขื่อบ้านของชาวบ้าน แล้วคอยจับชาวบ้านกิน แต่ต้องเป็นผู้ใดที่เข้าไปใต้ขื่อเท่านั้น นอกจากใต้ขื่อแล้วจับกินไม่ได้ ฉะนั้นธรรมเนียมเลยเกิดการถือมา ที่แท้บ้านไม่มีไม่บ้านไหนไม่มียักษ์อยู่ ก็จะไปตื่นเต้นอะไร ความหมายนะ เข้าใจบ่ เหมือนกับว่าระวังน้ำท่วมนะ ระวังน้ำท่วมนะ แต่บ้านเราอยู่นี่ วัดสามแยกอำเภอน้ำหนาวนี่ ระวังน้ำท่วมไหมตรงเนี้ย ไม่ต้อง มีแต่ระวังมันจะมาไอ้น้ำมันจะแรงทำฝายไว้นะ บนนี้ต้องอย่างนี้ แต่อยู่แถวใกล้ๆแม่น้ำเจ้าพระยา ต้องระมัดระวังน้ำจะท่วม สร้างบ้านให้สูงไว้ ขนของขึ้นที่สูงนะ ที่นี่ไม่ต้อง สร้างติดดิน วางของไว้นี่แหละกับพื้น ไม่ต้องกลัวน้ำ คนละประเพณีเกิดขึ้น แล้วเมื่อคนภาคนี้ย้ายไปอยู่ภาคกลาง ที่น้ำท่วม ก็ดันไปทำแบบไม่ระมัดระวังแบบน้ำจะท่วม มันก็จะเป็นอันตราย ฉะนั้นอยู่ประเพณีไหนก็ศึกษาประเพณีนั้น อันเรื่องที่ยักษ์ที่อยู่บนขื่อกินคนคือมีอยู่จริง แต่มันไม่ได้มีทุกขื่อไม่ได้มีทุกบ้าน มันมีเฉพาะขื่อบ้านบางบ้านของคนในยุคหนึ่งหนึ่งเท่านั้น บาปกรรมเกี่ยวกัน ไม่งั้นก็ตื่นขึ้นมาให้ระวังนางยักษ์จะมากินลูกเด้อ ไม่ใช่ ไม่ใช่คู่กรรมคู่เวรเขาไม่มากิน ง่ายๆ เข้าใจ อ่า ต่อไป อีลอน มัสก์กำลังสร้างนวัตกรรมที่ทำให้สมองเชื่อมกับหุ่นยนต์ และอาจจะถ่ายโอนความ อาจจะถ่ายโอนความคิดความอ่าน ต่างๆลงในหุ่น คำถามมันจะเป็นไปได้ไหมครับว่าอนาคตอาจจะถ่ายโอน จิต จากร่างมนุษย์ไปสู่ร่างหุ่น สาธุครับขอบคุณครับ อันจะเอาจิตของสัตว์โลกไปบังคับไว้ตรงจุดนั้นจุดนี้ ก็ต้องเป็นผู้มีอาคมมีเวทมนต์ ไม่ใช่มีเครื่องวิทยาศาสตร์เครื่องวิทยาศาสตร์จะควบคุมจิตไม่อยู่เพราะว่าจิตทะลุไปได้หมดเลย ไม่จำไม่ไม่ต้องคิดว่าเหล็กหนาเป็น วา แล้วเป็นกล่องเหล็กทึบ เมื่อเอาเอาคนเข้าไปนอนไว้ในนั้นกะว่าให้ตายแล้วขังจิตเขาไว้แล้วออกให้ตายคานั่น แบบไม่มีทางออกจิตก็ออกได้เหมือนเดิม ฉะนั้นจิตไม่ไปเชื่อฟังใครได้แบบนั้น แต่ที่เขาใส่ความคิดก็คือคนคนนั้นพร้อมที่จะให้เขาใส่พร้อมที่จะให้เขาดึง แค่นั้นเองถ้าไม่พร้อมเป็นไปไม่ได้ ต้องเชื่อมโยงโดยภาวะของใจผู้นั้นประกอบ ถ้าไม่เชื่อมโยงไปดึงเอาเลยไม่นานก็มีเรื่อง เนี่ยเป็นธรรมดาของคนที่กำลังจะคิดหาเครื่องมือหากกูคิดอะไรให้มึงทำงานด้วยกูคิดเลยอย่างนี้อันนี้เป็นเรื่องที่มันสามารถทำได้ เอา หมดแล้วทำไง โอเค เอาบุญเด้อโอ บุญบารมีที่เราสร้างมาเราให้ เยอะๆ ประกอบการให้มีความสุขไปด้วยบุญ มันจะทุกข์จะร้อนอะไรก็ให้ยอมรับว่านี่คือกรรมเก่าแล้วแก้ด้วยบุญ แก้ด้วยอานุภาพพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ทุกๆคนด้วย ทั้งที่เข้ามาใหม่และ เรียนมานานแล้วหลงลืมไปก็เยอะ ตั้งใจให้ดี ทำให้ได้คิดถึงบุญอยู่สม่ำเสมอแล้วจะมีความปลอดภัยมากกว่าไปคิดวางแผนจะทำยังไง อย่างอื่นนอกจากคิดถึงบุญเพื่อให้ตนเองมีความปลอดภัยมากขึ้น แล้วอันอันอื่นๆงานอื่นๆ มันจะค่อยๆปรากฏขึ้นให้เราชัดเจนแล้วเราจะทำได้ แต่คนน่ะกว่าจะมาคิดถึงบุญ บางคนมารู้จักเราเนี่ยประมาณไม่ถึงปีไม่ถึงเดือน อยากคิดถึงบุญให้สำเร็จเดี๋ยวนี้ โอ้ ก็สร้างบาปมาทั้งชีวิตแล้วอยากคิดถึงบุญให้มันสำเร็จไวเกินป่านนั้น ต้องตรวจสอบคืนอดีตชาติของตนเองได้ทำมาเท่าไหร่ถ้าทำมาเยอะ อธิษฐานปั๊บมันจะเริ่มปรากฏ ถ้าทำมาน้อย ก็ใจเย็นๆแต่ให้เร่งอธิษฐานไป บุญจะเข้าถึงผู้คิดถึงบุญ บุญจะถอยห่างผู้ไม่คิดถึงบุญเป็นธรรมชาติอันหนึ่งอยู่แล้ว อ้าวบุญเด้อโอ